กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ญัตติราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ เป็นปัญหามาอย่างยาวนานครับท่านประธานครับ เมื่อรัฐบาลชุดที่แล้ว ใช้นะครับกลไกนโยบาย ประกันรายได้ นโยบายประกันรายได้ประกันเฉพาะพืชเศรษฐกิจหลัก แต่ลืมไปว่ายังมีนะครับพืชชนิดอื่นอีกมากมายอย่างเช่นบ้านผมเนี่ย มะม่วงลำไยหอมแดงหอมขาวมีหมด ไม่เคยนะครับที่จะได้รับนโยบายประกันรายได้ ดังนั้นนะครับ ผมจึงเห็นว่า นโยบายของรัฐบาล ชุดต่อไปต้องทำให้นะครับ เกษตรกรอยู่ดีกินดี ท่านครับ ขอภาพประกอบครับสถิติการฆ่าตัวตาย ของเกษตรกร เป็นอันดับ2ครับสูงถึง 30.7% เพราะนะครับหนี้สินที่เกิดจากการเกษตรเป็นสำคัญ สไลด์เลื่อนเรื่อยๆเลยนะครับ หนี้สินนะครับเป็นสำคัญที่เกิดจากภาคเกษตรกร อย่างเช่นบ้านผมที่จังหวัดลำพูนนะครับ จากจำนวนคนฆ่าตัวตาย69คนเนี่ยครับ มีถึง12คนนะครับที่เป็นเกษตรกร พวกเขาเหล่านั้นนะครับไม่มีทางออก เครียด เป็นหนี้เป็นสินต้นทุนการผลิตสูง แต่ปรากฏว่าพอผลผลิตทางการเกษตรออกมาขายได้ราคาต่ำ ท่านครับปุ๋ยแพงน้ำมันแพง ค่าไฟสูง ทุกอย่างเป็นต้นทุนการผลิตทั้งนั้น แต่เมื่อนะครับนำมาขายแล้วได้นะครับราคาถูกๆทำให้คนไม่มีทางออก สิ่งที่จะช่วยเยียวยาเขาได้ถ้าหันไปหันมา ไม่สามารถทำได้ก็คือการฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้ที่เกิดจากภาคเกษตรกรรม ท่านครับสไลด์ถัดไปครับ นี่คือข่าวของเกษตรกรบ้านผม ฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้ที่เกิดจากการเกษตรสไลด์ต่อไปครับ ผมไม่อยากนะครับให้ รัฐบาลชุดต่อไปจะเกิดภาพแบบนี้อีก คือเกษตรกรไม่มีทางออกต้องโค่นต้นลำไยที่บ้านผมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจไปเผาถ่าน ปล่อยให้เน่าคาต้น อีกสไลด์ครับ เมื่อ2 ปีก่อนครับท่านประธานครับ ราคามะม่วงลำไยเหลือ1 บาท 2 บาท เกษตรกรไม่มีทางออกครับ ต้องนะครับเอาไม้ไปไล่ฟาดลำไยลง เพราะว่า ต้องประชดประชันนะครับ ที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาของพวกเขาเหล่านั้นได้ ผมขอเสนอประเด็นนะครับ ว่า เราจะทำอย่างไรกับสินค้าราคาพืชผลทางการเกษตรทางภาคเหนือคือ ลำไยมะม่วงหอมแดงหอมขาวครับ เราต้องจัดการดำเนินการแปรรูปให้เร็วที่สุดสไลด์ถัดไปครับ เราต้องนะครับแปรรูปให้เร็วที่สุดและใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่นะครับของ นักวิจัยทั้งหลายซึ่งได้เคยวิจัยไว้แล้วนะครับมากมายหลายสิ่งหลายอย่างว่าผลไม้หลายๆชนิดสามารถสกัดสารออกฤทธิ์นะครับมาใช้ทำยา มาใช้ทำเวชภัณฑ์ มาใช้ทำเครื่องสำอางซึ่งเมื่อสกัดแล้วเนี่ยครับสามารถขายได้กิโลละเป็นหมื่นๆและนะครับ พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ ให้มีคุณภาพทั้งรสชาติจำนวนผลผลิตต่อไร่จนถึงการปรับปรุงคุณภาพดินการให้ปุ๋ย และนะครับส่งเสริมเรื่อง นะครับแรงงาน ซึ่งแรงงานเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในยามที่เก็บเกี่ยวผลไม้ในภาคเหนือบ้านผม แรงงานหาไม่ได้ นะครับถึงจะหาได้แต่เมื่อนะครับเอาออกนอกพื้นที่ไปเก็บเกี่ยวก็โดนจับ ท่านประธานครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นปัญหาบางส่วนที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องแบกรับ และผมหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเป็นทางออกของเกษตรกรทั้งหมด ทั้งนี้นะครับ กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์คงต้องร่วมมือกับ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรวมถึงมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ซึ่งสมัยที่แล้วนะครับผมไปสำรวจดูนะครับ มหาลัยต่างๆนะครับมีงานวิจัยที่เอาผลไม้มาผลิตนะครับเป็นอาหารเป็นยาได้มากมายหลายอย่างดังนั้นผมจึงเรียนท่านประธานไปยังนะครับรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ ท่านรู้เรื่องพืชของภาคเหนือเป็นอย่างดี ท่านเคยรับปากว่าจะให้เงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกลำไย 2,000 บาทไม่เกิน 25 ไร่ไว้ ซึ่งสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ และตอนนั้นนะครับผมทราบดีว่าท่านไม่สามารถทำงานได้คล่องตัวได้ แต่วันนี้ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้ว หวังว่าท่านนะครับจะทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเกษตรกรผู้ปลูกลำไยของภาคเหนือและทั่วประเทศ 33 จังหวัดครับขอบคุณครับ